สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาเล่นวีล่ากันนะครับผมใน rank นะครับ มาเปิดมาก็ เอ็ก โอ มาเลยครับตัวแรกนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่มีการตัดต่อตัดอะไรนะครับ เพราะว่าคลิปมันสั้นเหลือเกินนะครับ <laughs> อ่า
เลนกลางของเราถูกโจมตี
มา <coughs> ตอนนี้ผมก็เป็นหวัดนิดนึงนะครับ เฮ้ยไว้จะลาดคลิปเพื่อนสักหน่อยนะครับ ผมจะจะเดินไปเติมกลาง กลางจะมี something หรือเปล่า เอาซิลซิลโดดมางี้ skill ulti อ้าวหวานช่ำยังไงโอมา โอ้โหโอมา อืม มันรอดได้เราจะปล่อย skill สอง skill หนึ่งไป
พุ่มไม้ด้วย
แต่ก็เดินหนีครับ รอก่อน มีใครมาหรือเปล่า โอ้โห ดู มันเก็บเลือดผม ฮีโร่เวน อันนี้ก็ผมก็เล่นกับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็พี่นะครับ แล้วก็เป็นกันเองครับผมไม่ได้เปิดไมค์อะไรคุยกันนะครับ <coughs> เหมือนเขาจะดักนะครับนะผมก็จะดักด้วย จะมีใครหลงมาหรือเปล่า มีเด็กหลงหรือเปล่าครับ เอ้า ผมมา ผมมามางี้ ก็ อืม ไม่ได้ เพื่อนเล่น เพื่อนเล่น เอาที่ที่ตายครับ เอายังไง ยังไง ยังไง พี่เอคาร์เกอร์ ไปครับ จังหวะนี้ก็เอา dark ครับผม จะมีใครมาอีกไหมนะ หิวนะครับ หิว ช่วงนี้หิวมาก เอาซิลเฮ้ย ซิลได้ มึงเอาไปรอซิล ยอมเสียฟิกเพื่อซิลครับ คุ้มจัด <laughs>
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยครับ อุ้ย ผมโดนว่ะ ผมอยู่นอกวงเรียบร้อย เอาแวนซอย แวนซอย ซอย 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 หมิง หมิงใต้ อืม แวนต่อ แวนซอย ซอย เอาคีล่าเล่น ไม่ โอ้โห ตายครับ <coughs> อันนี้ทั้ง ทั้งผู้ทั้งกลัวเสียงหลงนะครับ <laughs> เมื่อกี้เสียงก็หลงไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ยังไง ไวรอน ไม่มีอะไรครับ <coughs> มาผมเกิดแล้ว ไปกลางนะครับผม อุ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังไงเบลอน เอาทำไปทำงั้นนะ เอา เอาเดี๋ยว skill หมดไม่ได้ใครสักตัว
เวทป่าเราแล้ว
<coughs> ขออภัยครับ ไป มาแล้วครับผม คู่หู คู่หูอะไร คู่หูนรกแทรก <laughs> สามสหาย ดักก่อนนะครับ เผื่อมีตัวหลง
ถูกส่งออกไป
เอายังไง ยังไงพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ เอาพบกลาง เขาจะไม่เอานะครับ เอาเอาดาร์กต่อ มันมามาเยอะ ยังไงโอมาโอมาสไลด์มางี้มาตัวเดียว skill หนึ่ง skill หนึ่งอีกสวยครับผมผมได้ครับ เอายังไงซิวซิวเข้ามาเป้า เข้ามาโดนจับนะครับ ไปรักต่อครับ อันนี้ผมเดินเข้ามาเช็คก่อนนะเอ้ย โอ้โห แต่มีคนมาอยู่ก่อนครับ เมื่อกี้ผมว่าจะเดินมาดักหน่อยใช่ไหมล่ะ เออ แต่มีคนมาดักก่อนนะครับ คิกซี่ โอ้โห เรียบร้อยครับ ตายโง่ไปหนึ่งครับ เอาซิลซิลเข้ามาแฟนแฟนฟิกออกได้ครับ เอารอด ได้ ยังไง อือหือ รอดไปได้ครับเมื่อกี้ไอตัวอะไรไม่รู้อะจ็อกเกอร์ มั้ง <laughs> ดูไม่ทันครับ มาผมเกิดละ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มีใครให้ช่วยเปล่าครับ เคลียร์กลางไป เอามังกรต่อไหมเพื่อน นี่เปิดรอแล้วเนี่ย ได้ไหม มังกรไหมครับอ้าว แล้วป่าเราวิ่งไปไหนวะน่ะ <coughs> โอมามามา ยังไงโอมา อืมไม่ได้ขยับครับ <laughs> โคตรแรงโคตรอันตรายอะ ป่ามาดิเพื่อน ป่าดูดีครับ ป่ายืนดูครับแทนที่จะมาตีช่วยกันนะ ไปแล้วอ้าวเมื่อกี้ก็วิ่งหายไป <laughs> ป่าเพื่อน จะตายแล้วเนี่ย โอเค <coughs> เขาก็ไม่มาช่วยสักทีนะครับ นี่เรารวมกันแล้วนะ อุ้ย บนไมลอนรอให้นะครับ ยังไงสกินฟรีคาร์เกอร์ผมตั้นไป แต่มันไกลเกินนะครับกลัวตาย เอ้า ยังไงโอมา เรียบร้อย มา skill สองผมมาแล้วนะครับ ใครโดดเข้ามาโดน นี่ ปั๊บยึบยึบ เอาคลิปเข้าคลิปเข้าคลิปเข้ายังไง เอาโคนก่อน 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 เอา เรียบร้อยครับผม <laughs> พี่แบนก็รีบเกิน โอเคครับผม